สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับช่องยายจิตตาน้อยอิ่มใจคือเก่าเด้อค่ะเด้อไปวัดได้อะไรมาในรูปแบบของผู้เฒ่าเล่านิทาน เป็นนิทานธรรมะอดีตชาติของพระพุทธเจ้า เราในแบบแผน ในการทำความดี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งตัวเราเองและทุกคนทุกเวททุกเพศทุกวัยทำงาน บ่ทำงานเป็นหัวหน้าเป็นลูกน้อง ทุกเพศทุกวัยเอาไปใช้ได้เบิด หลักธรรมคำสอนของเพิ่น อยู่ใน ศีลห้ากับมรรคแปด เป็นแบบแผนในการทำความดี มีทุกอย่างแต่ว่ามื้อนี้สิได้เว้าเรื่องสาวกของเพิ่นคือพระโมคคัลลานะ มาฟังเด้อค่ะเด้อโมคคัลลานะเป็นจั่งใดพระโมคคัลลานะ ท่านเกิดในวรรณพราหมณ์มหาศาล นามเดิมว่าโกลิตะ เกิดที่หมู่บ้านโกลิตะ เมืองนาลันทา บิดาเป็นนายบ้าน มารดามีนามว่าโมคคัลลี เป็นสหายกันกับ อุปติสสะ อุปติสสะ ตระกูลทั้งสองผูกพันกันมานานถึงเจ็ดชั่วอายุคน ฉะนั้นการเลี้ยงดูจึงคล้ายๆกัน สองหนุ่มไปไหนมาไหนด้วยกัน การมีบริวารห้าร้อยคนแวดล้อม อุปติ อุปติสสะมีวอทองเป็นพาหนะนั่ง อย่าลืมนะอุปติสสะมีวอทองเป็น ส่วนโกลิตะมีรถเทียมม้าเป็นพาหนะ โกลิตะปริพาชก เมื่อได้รับฟัง อตมธรรมจากอุปติสสะ ปริชา ปริพาชก ก็ได้บรรลุโสดาบัน ภายหลังบวชแล้วมีชื่อเรียกใหม่ว่าพระโมคคัลลานะ แปลว่าผู้มีเชื้อสายของนางโมคคัลลี ท่านได้ทูลลาพระพุทธเจ้าไปบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ณหมู่บ้าน กันละวาละแคว้นมคธ ขณะบำเพ็ญสมณธรรมอยู่นั้นท่านเกิดง่วงเหงาหาวนอนอย่างหนัก จนไม่สามารถบำเพ็ญเพียรได้ พระพุทธเจ้าทรงทราบในวันที่แปด ถึงจึงเสด็จสอนวิธีแก้ง่วงด้วยวิธีต่างๆคือ เมื่อกำหนดนึกอย่างไรแล้วเกิดความง่วง ควรพิจารณาถึงการกำหนด ที่นึกนั้นให้มาก หากยังไม่หายง่วง ควรตรึกตรองพิจารณาถึงธรรมตามที่ได้ฟัง เอาไปศึกษาดูอย่างขึ้นใจ หากยังไม่หายง่วง ควรท่องบนธรรมที่ได้ฟังได้ศึกษาโดยพิสดาร หากยังไม่หายง่วง ควรควรแยงช่องหูทั้งสองข้าง และเอาฝ่ามือลูบตัว หากยังไม่หายง่วง ควรลุกขึ้นยืนเอาน้ำลูบตา แล้วเหลียวดูทิศทั้งหลายแหงนดูดาว อันนี้การเฮ็ดเจ้าของบ่หายง่วง หากยังไม่หายง่วง ควรกำหนดถึงแสงสว่าง ควรตั้งความสำคัญว่าเป็นเวลากลางวัน เพื่อว่าให้จิตใจเราตื่นอยู่ตลอดเวลาเวลาไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน หากยังไม่หายง่วงอีกควรเดินจงกรม โดยมีสติกำหนดเดินกลับไปกลับมาสำรวมอินทรีย์มีจิตไม่ฟุ้งซ่าน แสดงว่าการเดินจงกรมเฮ็ดให้คนบ่ง่วง หากยังไม่หายง่วงควรนอนแบบสีหไสยาคือนอนตะแคงขวา ช้อนเท้า เหลี่ยมเท้า มีสติสัมปชัญญะหายใจ มีสติสัมปชัญญะหมายใจอยู่ที่ว่าจะลุกขึ้น ตื่น ครั้นตื่นแล้วให้รีบลุกขึ้นด้วยความตั้งใจว่าจะไม่หาความสุขจากการนอน จะไม่หาความสุขจากการเอนอิง และไม่หาความสุขจากการเคลิ้มหลับ ท่านเจริญสมณะสลับวิปัสสนาไปตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนและได้บรรลุอรหันต์ในวันนั้นเอง พระโมคคัลลานะเป็นอาจารย์ของหมู่คณะช่วยพระพุทธเจ้าประกาศพระพุทธศาสนา ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ ท่านแสดงอิทธิฤทธิ์ปราบบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิจำนวนมาก ได้คลายความเห็นผิด แล้วหันมากลับมาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา สาวกทั้งสองได้ไปแก้ปัญหาพระเทวทัตประกาศแยกตนออกจากพระพุทธเจ้า ตามที่พระองค์มอบหมาย ผลปรากฏว่าท่านได้แสดงธรรมและพูดเกลี้ยกล่อมให้พระวัชชีบุตร กลับเข้าไปอยู่ในคณะสงฆ์ตามเดิม โดยปล่อยให้พระเทวทัตกับศิษย์ของท่านจำนวนหนึ่ง อยู่กันอย่างโดดเดี่ยว พระมหาโมคคัลลานะปรินิพพานเมื่อวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ณ ถ้ำกาลศิลาแคว้นมคธ หลังพระสารีบุตรปรินิพพานได้สิบห้าวัน โดยถูกโจรที่บุก โดยถูกโจรนักบวชนอกศาสนาจ้างมาให้ฆ่าท่าน ซึ่งพยายามดูถึงสองเดือนเต็ม คนมาจอบสิขาถึงสองเดือนเต็ม สุดท้ายท่านพิจารณาเห็นกรรมเก่าที่ได้ทำอนันตริยกรรม คือฆ่าบิดามารดา ตามมาให้ผลจึงไม่หลบหนี ถูกพวกโจรทุบหัวจนหายแค้นแล้วหลบหนีไป แต่ท่านก็เข้าฌานประสานกายไปทูลลาพระพุทธเจ้าก่อนถึง จึงปรินิพพาน พระอัครสาวกทั้งสองได้ทำงานร่วมกันตลอดอายุขัยได้ช่วยให้พระพุทธศาสนาแพร่หลายไปอย่างรวดเร็ว และเป็นประโยชน์แก่มนุษยชาติทุกวรรณะในสังคมอินเดียครั้งกันนั้น นี่ล่ะ พระโมคคัลลานะมีส่วนช่วยช่วยเอ่อมีส่วนซอยให้พระพุทธศาสนาสืบต่อกันมา เป็นสาวกองค์หนึ่งของพระพุทธเจ้าพระโมคคัลลานะมื้อนี้ก็เลยอยากเว้าให้ให้ฟังว่านี่ล่ะคือพระโมโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะนี่เป็นเล้ากะวิธีหายง่วงได้รับจากพระพุทธเจ้ามีแปดข้อเนาะค่ะเนาะหนึ่งกำหนดให้เจ้าของบ่ให้ง่วง คือพิจารณาถึงกำหนดนั้นๆ สมมุติว่าเรากำหนดว่าเราสิอ่าหายใจเข้าออกก็พุทโธพุทโธอยู่จั่งซั้นแหละ หากบ่หายง่วง ให้พิจารณาถึงธรรมที่ได้ฟังมา เราได้ฟังอีหยังให้เราพิจารณานั้น หากยังไม่หายง่วงให้ท่องบนธรรม คือเราสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นนี่ล่ะ หากยังไม่หายง่วงอีกเอามือแหย่หูทั้งสองข้าง หากยังไม่หายง่วงอีกกำหนดว่ามื้อนี้เดี๋ยวนี้มันกลางอ่ายามกลางเว็นบ่แม่นยามมื้อคืนกำหนดหากบ่หายง่วงง่วงอีกคือให้เดินเดินจงกรม หากยังบ่หายง่วงอีกก็เดินจงกรม หากยังบ่หายง่วงอีกให้นอนแบบเอ่อวิธีไสยาสน์น่ะนะ เพราะว่าให้เตรียมตัวสิลุกตลอดเวลา กะศาสนาพุทธเฮาโดยมากก็สิสอนเรื่องธรรมต่างๆ เพื่อว่าเอามาใช้ในชีวิตประจำวันบ่ว่าความโลภความโกรธความหลง ที่ว่าเพิ่นตรัสรู้เนาะบ่ว่าศีลห้าฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามอ่าแล้วก็อันมุสามุสาที่เป็นข้อที่คนปฏิบัติบ่ได้ แล้วก็กินเหล้าอย่าลืมเด้อค่ะเด้อมรรคแปดคือทางพ้นทุกข์พบกันอีกนะคะ เพราะว่าช่องยายจิตตาน้อยอิ่มใจ ขอฝากทุกคนเด้อค่ะเด้อผู้เฒ่าเล่านิทานผิดบ้างถืกใจบ้างก็ยังขอฝากอยู่ดีว่าเบิ่งยายจิตตาแหน่เพราะว่ายายจิตตาก็พยายามสิปรับปรุงเจ้าของตลอดเวลา ผิดพลาดประการใดก็อภัยเด้อค่ะเด้อแต่ว่าอันนี้คืออ่านจากหนังสือ ที่อ่านจากหนังสือบ่แม่นว่าอีหยังเนี่ยอยากให้คนรู้ว่า มันเป็นตำราที่เฮาใช้มาทุกวันนี้บ่ว่าประวัติของพระอรหันต์ทุกพระองค์ที่ว่าเจริญรอยตามพระพุทธเจ้า เฮาก็มีหลักธรรมคำสอนทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าพระโมคคัลลานะนี่สิอยู่ในลักษณะของ สอนบ่ให้ง่วงเวลาเฮาสิปฏิบัติธรรม ให้ย่างมั่งนั่งสมาธิมั่งพิจารณาดูกายเจ้าของมั่งอิหยังมั่งอยู่ในพระโมคคัลลาเรา สอน เพราะว่าเราเป็นคนง่วง ก็นั่นล่ะก็ที่ว่า เราตายด้วยกรรมเก่าของเรา คือถูกฆ่าตาย เราถือว่าพระพุทธเจ้าเคยสอนว่า คนเฮาเกิดมามาใช้กรรม อดีตชาติเคยเฮ็ดจั่งใดชาชาตินี้ก็ต้องมาใช้กรรม อย่าลืมเด้อค่ะเด้อช่องยายจิตตาน้อยอิ่มใจฝากแหน่เด้อค่ะเด้อ นิเล่านิทาน ผู้เฒ่าเล่านิทานธรรม มาในรูปแบบหลายอย่าง ในการทำความดี บ่ว่าการอ่า มีความเพียรอดทนอิหยังต่างๆอยู่ในนี้เบิด บางมื้อก็สิเป็นการเล่านิทาน บางมื้อก็สิเล่า ประวัติของพระสาวก ต่างๆของพระพุทธเจ้า ขอบคุณอีกครั้งค่ะ